Can't believe เธอนั้นตอบรับฉันได้หรือเปล่า
เธอจะรับคนนี้ได้หรือเปล่า เธอจะรับฉันได้หรือเปล่า
หนึ่งไม่ใช่หนึ่งงานเพลงสิสองงานเพลงเพราะๆนะคะครึ่งที่เห็นนะคะจาก You Are Boy TJ กับหวายนะคะแล้วก็อีกหนึ่งงานเพลงท้องฟ้าจาก Paper นั่นเองค่ะฝากกันในช่วงของรายการ Smile Radio นี้นะคะใครที่กำลังติดตามรับฟังอยู่พื้นที่ไหนนะคะพูดคุยส่งเสียงกันมาได้นะคะที่073 532149มาดูเรื่องนี้กันนะคะเรื่องของลูกผสมนะคะของโควิด -19 หลายๆท่านก็กังวลเนาะบางคนบอกว่าโอมิครอนเพิ่งมานะคะมาลูกผสมกันอีกแล้วนะคะอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อล้าอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปนะคะเพราะว่าทางโฆษกรัฐบาลก็มีการแจ้งเรื่องของสายพันธุ์ลูกผสมเดลต้าครอนนะคะยังไม่ชัดเจนนะคะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของไทยเรานะคะโดยทางด้านของนายธนกรวังบุญคงชนะค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยในกรณีเรื่องของความกังวลเนาะเกี่ยวกับ การพบเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์ในสาธารณรัฐไซปรัสนะคะโดยมีการตั้งชื่อว่าเดลต้าครอนนะคะซึ่งเป็นการผสมผสานพันธุกรรมระหว่างสายพันธุ์เดลต้ากับสายพันธุ์โอมิครอนนะคะแล้วก็พบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวน 25 รายนั้นนะคะทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีการชี้แจงประเด็นนี้นะคะว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลรายงานที่เป็นทางการออกมานะคะอย่างไรก็ดีค่ะทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีการติดตามข้อมูลจากทั่วโลกอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้นะคะขณะที่ศูนย์จีโนมของการแพทย์นะคะโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการนำรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมจำนวน 25 ตัวอย่างจากฐานข้อมูลโควิดโลกนะคะ ซึ่งทางไซปรัสได้มีการอัปโหลดไว้นะคะมาวิเคราะห์แล้วก็พบว่ารหัสพันธุกรรมทั้ง 25 ตัวอย่างบ่งชี้ว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้าซึ่งอาจจะมีการปนเปื้อนสารพันธุกรรมของโอมิครอนเข้ามาระหว่างการถอดรหัสพันธุกรรมค่ะทั้งนี้ขอย้ำนะคะว่า ข้อมูลดังกล่าวเนี่ย ยังคงไม่ชัดเจนจะต้องใช้เวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลไปสักระยะหนึ่งนะคะทั้งนี้จากความเห็นของผู้เชี่ยวชาญการถอดรหัสพันธุกรรมไวรัสระดับโลกบ่งชี้นะคะว่า กรณีการพบเชื้อสายพันธุ์ลูกผสมดังกล่าวเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าจะเกิดจากการปนเปื้อนระหว่างสายพันธุ์เดลต้ากับสายพันธุ์โอมิครอนภายในห้องปฏิบัติการค่ะ เนื่องจากตัวอย่างทั้งหมดไม่ได้มาจากคลัสเตอร์เดียวกันนั่นเองนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวสารดูทางออนไลน์อะไรต่างๆ ทั้ง Facebook Line Twitter นะคะ ทางสื่อต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งตื่นตระหนกจนเกินไปนะคะ พร้อมเรื่องของการป้องกันตัวเองตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วก็ขอให้มั่นใจหน่วยงานทางการแพทย์ของไทยนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าโควิด-19 จะกลายพันธุ์เป็นอะไรก็ตาม แต่ถ้าเราปฏิบัติตัวเองป้องกันตัวเองนะคะ แบบสูงสุดเนี่ยเชื่อว่าต่อให้สายพันธุ์ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะ ก็คือออกจากบ้านเมื่อเราจำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยถ้าเกิดว่าจำเป็นออกมา เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรกับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสวมใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัย หรือว่าจะใส่หน้ากากสัก2ชั้น3ชั้นก็ได้นะคะ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ เคยบอกเคยย้ำหลายครั้งแล้วนะว่าเจลแอลกอฮอล์เนี่ยซื้อแบบเป็น เขาเรียกอะไรขวดเล็กๆ หรือว่าตอนนี้ก็จะเป็นแบบสเปรย์เล็กๆ แล้วแบบกระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือไว้หรือว่าห้อยคอไว้ก็ได้นะคะ ก็จะได้ง่ายเนาะเวลาเราแบบหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความมั่นใจของเรานะคะ ล้างมือบ่อยๆเนาะ แล้วก็อย่าใช้มือเนี่ยไปสัมผัสหน้ากากหรือว่าใบหน้าตาหูจมูกอะไรของเราไปนะคะ หลีกเลี่ยงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านเด็ดขาดเลยนะคะ เราไม่อยากให้เราไปเป็นตัวแพร่เชื้อถูกไหม แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อพื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆด้วยพวกลูกบิด ประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราวบันไดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิดไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น อันนี้สำคัญเหมือนกัน แยกจานแยกช้อน แยกอะไรแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของใครของมันเนาะ แล้วก็กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ แยกสำรับ แล้วก็ใช้ช้อนกลางส่วนตัว อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่ารับประทานข้าวด้วยกันเนี่ยก็แยกเป็นช้อนกลางของใครของมันดีกว่าเนาะ แล้วก็หากว่าเราสงสัยว่าเรามีความเสี่ยง เราไปเดินทางในพื้นที่เสี่ยงหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็ตรวจด้วย ATK ทุก 3-5 วันค่ะ เพื่อตรวจสอบคัดกรองเบื้องต้นนั่นเองนะคะ นี่เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่จะป้องกันตัวเองต่อโควิด-19 ทุกสายพันธุ์เลย ถ้าทำได้เนี่ยนะคะ เราจะต้องห่างไกลแล้วก็ไม่เป็นโควิด-19 ไม่ติดเชื้อโควิด-19 แน่นอน อันนี้ฝากเน้นย้ำกันเนาะในช่วงของรายการ Smile Radio นั่นเองค่ะ ฝากกันในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาช่วงท้ายของรายการนะคะ ตอนนี้มีเรื่องอะไรนำมาฝากกันอีกนั้น ติดตามกันได้นะคะ ในช่วงของรายการ Smile Radio ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวไปฟังงานเพลงเพราะๆนะคะ ที่นำมาฝากกันก่อนค่ะ
ผมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกดโอ้ รู้ไหมฉันโคตรชอบรอยยิ้มเธอ รู้ไหมสายตาเธอทำฉันเพ้อ เธอไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้น
ไม่ใช่คน ที่ฉันชอบเท่านั้น
แต่ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน หนีไปไหนก็คงจะไม่
สวัสดีค่ะ สวทรทวาค่ะ
ไหว
สามสารามค่ะ
ก็ฉันรักหาทางออกไม่ได้
โย
ก็เธอช่วยอย่าน่ารักเกินไปได้ไหม
Lagu apa tuh?
ใจ